สวัสดีก่อนนะคะ
แป๊บนึงคนนะแป๊บนึง ยังเหลือเหลือคลิป อ่ะมีความรู้สึกที่ได้ร่วมงานเป็น
ค่ะ
brand ambassador ของ SHEIN วันนี้หน่อยครับ
อ๋อ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ SHEIN เพราะเราก็ค่อนข้างชื่นชอบเขาอยู่แล้วในด้านของความหลากหลายในด้านของความไซส์ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่แบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วก็ แล้วก็สามารถแบบให้ทุกคนได้มั่นใจกับการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ
ความประทับจงประทับใจที่มีต่อแบรนด์มาเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อ ก็โดยเฉพาะคอนเซ็ปต์ SHEIN for All นะคะ ก็ก็คือให้ทุกคนมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้น เพราะว่ามีทั้งหลายไซส์แล้วก็หลายสไตล์ให้ได้ใส่กัน แล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน SHEIN นะคะที่มีความสะดวกสบายในการช้อปปิ้งค่ะ
อืม
item หลักนะคะในฤดูฝนตอนนี้
ซีซั่นนี้
แนะนำใช่ของ
อ๋อ
แนะนำ
ซีซั่นนี้
ซีซันนี้ ก็ <chuckles> ก็ถ้าเป็นฤดูฝนก็น่าจะเป็นอะไรที่ทะมัดทะแมงมากขึ้นพิมแนะนำเป็นพวกเดรสลูกไม้ที่แบบสั้นๆหน่อยเพราะเหมาะกับอากาศของประเทศไทยค่ะ
ค่ะเราสะดวกแบบว่ามาที่ช็อปเองไหมหรือว่ามีการสั่งออนไลน์อย่างเงี้ย
สั่งออนไลน์สิ
อะไรนะคะ
เราส่วนมากเราสั่งออนไลน์หรือว่ามาที่ช็อปคะ
อ๋อนั่นเพราะช่วงโควิดนี้ก็เหมาะกับการสั่งออนไลน์มากกว่าค่ะ เพราะเราก็แค่แบบเลือกๆแล้วก็จิ้มค่ะ มันแบบง่ายแล้วก็แบบสะดวกมากๆเลยค่ะ
มันตอบโจทย์แบบสมัยยุคดิจิตอลหรืออะไรยังไงไหม
ใช่ค่ะมันตอบโจทย์ของยุคดิจิทัลยุคนี้เพราะว่าเพราะว่าเราไม่สามารถที่ชุช่วงก่อนที่โควิดที่มันเราไม่สามารถออกมานอกบ้านได้เราก็สามารถซื้อของผ่านออนไลน์ได้ค่ะอย่างเช่นมีงานพรุ่งนี้ก็อาจจะสั่งวันนี้ได้เลยค่ะ
item เด็ดหน่อยครับสำหรับทีมที่อยากจะแบบแนะนำให้กับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ไอเทมเด็ดเหรอคะ
เออ
ก็อาจจะเป็นรองเท้านะคะพวกแพลตแพลตฟอร์มอาจจะแบบมีส้นสูงขึ้นมาหน่อยเพราะพี่เป็นคนตัวเล็กก็เลยชอบอะไรที่แบบสูงขึ้นมาหน่อยเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยค่ะ
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยครับสำหรับแบบแอปพลิเคชันหรือใครต้องการที่จะแบบโหลดแบบสั่งซื้อแบรนด์ SHEIN ครับ
อ๋อ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามแบรนด์ SHEIN นะคะ เพราะเร็วๆนี้อาจจะมีคอลเลกชันใหม่ที่ไปร่วมกับใครด้วยค่ะ แล้วก็ สามารถสั่งซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน SHEIN แล้วก็ฝาก Pop Up ด้วยค่ะ Pop Up ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ วันที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด คมนี้ค่ะ ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
อ่าผลงานของเราหน่อยครับตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างทีมอัปเดตบ้างครับ
อ๋อ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมี Good Old Day ค่ะ ก็ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ก็ on ทาง is อะไรนะ อะไรนะ อ๋อ on ใช่ ก็มี Good Old Day ค่ะ แล้วก็ปลายปีเดี๋ยวพิมจะถ่ายเรื่อง Home School ด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
บทบาทหรือ character จะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไปจากเอฟโฟหรือจากอะไรยังไงไหมครับลูก
อ๋อ ถ้าเกิดเรื่อง Good Old Day พิมอยากให้ทุกคนดูมาก เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบมี meaning ที่ดีมาก แล้วก็มีนักแสดงรุ่นพี่หลายคนมากที่ได้เล่น ก็มีพี่ไบร์ท พี่วิน พี่ต้าเหนิง แล้วก็พี่คริสด้วยค่ะ คือมันเป็นเรื่องเหมือนเป็นเรื่องตอนย่อยๆออกมา หก เรื่องค่ะ ใช่ น่าดูมากค่ะ
ก็เหมือนได้ร่วมงานกับแบบนักแสดงแบบที่เคยร่วมงานกันมาแล้วบ้าง เต้นหรือกังวลหรืออะไรกดดันอยู่ไหมครับ
กดดันไหม
อ๋อ จริง ๆ ไม่กดดันเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนพี่คริสเขาจะช่วยพรีมเยอะมาก เหมือนเขาจะแบบให้คำแนะนำ แล้วก็ช่วยให้พรีมแบบ เขาเรียกอะไร ช มาชวนคุยให้พรีมแบบรู้สึกสนิทสนมกับเขามากขึ้น ให้เขาแบบสบายใจในการเล่น ใช่ค่ะ
อ่าเรื่องลงเรื่องเรียนหน่อยยังไงหลังจากสอบติดแบบอันดับหนึ่งไปแล้วโอ้โหหลายคนปลื้มชื่นชมในความเก่งของหนู
อ๋อสอบติดแล้ว อ๋อใช่ก็ตอนนี้พรีมอยู่บัญชีบริหารจุฬาค่ะ
ครับตอนนี้ยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากค่ะ
ปีปีหนึ่ง
อ๋อ เพิ่งเข้าปี หนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งยังไงบ้างหนักขนาดไหนแบ่งเวลายังไงทั้งการเรียนทำงานถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ งาน
อ๋อ จริง ๆ ตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่เปิดเดือนหน้าก็เลยแบบ
อ๋อ
<tsk> ก็ลุ้น ๆ อยู่ค่ะ แต่ก็น่าจะทำได้ค่ะ
เออแบ่งเวลาอะไรครอบครัวไหมเพราะแบบเปิดเทอมแล้วเราต้องมีถ่ายซีรีส์ถ่ายละครถ่ายอะไร
อ๋อ ก็มีทาง คุยกับทางผู้ใหญ่อยู่ จี บี เขาก็จะช่วยแบ่งเวลาเราอยู่แล้วค่ะว่าแบบเขาก็จะให้เวลาเรียน แล้วก็เวลาไปแสดงค่ะ
ทางพ่อแม่เราล่ะคะให้กำลังใจยังไงกับเราบ้างในการเรียน
อ๋อ
ทั้งการทำงานค่ะ
อ๋อ เขาก็ค่อนข้างที่จะปล่อยให้เราแบบอยากทำในสิ่งที่ชอบค่ะ แต่เขาก็ยังมีกรอบอยู่บ้างว่าแบบ เออ ต้องเรียนด้วยนะ ต้องแบบ เออ แบบให้มันบาลันซ์กันให้ดีด้วยค่ะ
โอเคนะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณพรีม
ขอบคุณมาก